เอาล่ะ วันนี้วันอังคารแล้ว ก็ต้องมาแต่งตัวอังคารกันสิคะรออะไร มาแต่งกันเลย สีชมพูแบบนี้ ตาก็ต้องชมพูนี้อยู่แล้วความจริงชมพูนี้ก็สวยแต่มันไม่ค่อยสวยเท่าอันนี้เนาะ พูดง่ายๆก็คือโดนใจกว่า ยิ่งชมพูต้องหัวใจด้วย น่ารัก มา ต่อไปก็ ผมต้องชมพูแบบพี่นะ ไม่ก็คือตัวนี้คล้ายตัวละครพี่มาก อันนี้ก็ได้ โอ้ยเนี่ยยิ่งเหมาะเลย ส่วนผม พี่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะต้องไปเลือกในร้านน่าจะสวยสุดแล้ว ส่วนเสื้อไม่พี่จะไม่เอาเหมือนตัวเองนะ จะได้เปลี่ยนลุคบ้าง มันก็แปลกๆดีนะ เดี๋ยวหาแป๊บนึง เนี่ยเสื้อหนาวชมพู คล้ายๆเสื้อหนาวพี่ในชีวิตจริง มาเสื้อหนาวชมพูก็ต้อง เอาเป็นแนวแซ่บๆในผู้หญิงแซ่บๆ แซ่บแบบแซ่บอีลีเดอร์ ประมาณนั้น มา ต่อไปกางเกงเป็นกระโปรงไหมเอาเป็นอันนี้มันดูเป็นกระโปรงไทยมากเลยทุกคน เอาเป็นอันนี้ไหมกระโปรงสั้นเฮ้ยสวยนะทุกคน ส่วนกางเกงเอาเป็นรองเท้าชมพูสิครับรออะไร เนี่ยชมพู ชมพูแปรดเลย โอ้ยนี่สวยทุกคน เฮ้ยโบสวยนะทุกคนเฮ้ยสวยเลยอะ เฮ้ยสวยทุกคนมาต่อไปไปผมที่ร้านกันเลยนะ แต่ว่า มาความจริงมาดูร้านนี้ก่อนก็ได้นะเพราะร้านนี้ก็เครื่องสำอางสีชมพูเยอะ นี่ ไม่ใช่นี้สิอันนี้ ชึบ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  สวยดีนะทุกคนมา แค่นี้ก็พอแล้วต่อไปก็เลย และก็ต่อไปก็ผม ก็ต้องอาจจะเป็นชมพูฟ้านะทุกคน มาผมเอาเป็นผมไหนดี อันนี้ก็สวย หรืออันนี้ ยากเหมือนกันให้มันสวยทั้งคู่เลย เอาวันนี้แล้วกัน ทุกคน อันนี้ค่อนข้างสวยนะแถมสีผมมันเบอร์รี่จังเลยฮะ ถ้า FC ก็เพิ่งลงไปไม่นานมากอะนะ ก็จะประมาณนี้ได้ แบบนี้ก็สวยอยู่นะทุกคน ส่วนผมพี่คิดว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีดีกว่า น่าจะมีสีชมพู เนี่ยชมพูฟ้าสวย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  ฟ้าชมพูนี่หว่า ก็ถือว่าได้นะทุกคนขี้เกียจหาแล้ว นี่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 ทุกคน นี่เลยสวยสวยสวย นี่อังคารเพศหญิงเดี๋ยวไปดูแพ็กก่อนนะว่ามี อะไรที่มันเป็น ผู้หญิงอีกไหมชมพู สีชมพูสีชมพู สีชมพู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 สวัสดีสีชมพูสีชมพูความจริงแพ็คนี้ก็ได้นะทุกคนมาเดี๋ยวให้ดู นี่ก็จะเป็นแพ็คน้องหมาสุดน้องสุดคิ้วแพ็ค คลิปวันเกิดพี่ยังไม่ได้เก็บของเลยนะ นี่ก็จะเป็นชุดประมาณนี้ จะเป็นเสื้อแบบนี้ ก็จะประมาณนี้นะถ้าแบบเติมแต่แบบฟรีจะเลิศกว่า อย่าให้เรียกว่าเลิศกว่าให้เรียกว่าพอๆกันถ้าแบบเติมจะเป็นคุณหนูแต่ถ้าแบบฟรีมันจะเป็นแบบสวยๆไปต่อไปเพศชายไป ผู้ชายก็ต้องผิวสีขาวนะครับ และผู้หญิงเป็นตาเบลผู้ชายก็ต้องเป็นตาแป๋วไม่ว่าเพศอะไรคุณก็ต้องตาแป๋วเข้าใจไหมครับหยอกเล่นหยอกเล่น มาต่อกันเอาเลื่อนเกินอีกเลื่อนสงสัยเมาเพลินขี้โมเกิน เมาเพลินขี้โมเกินเนาะ ใครไม่เคยเห็นคนขี้โมขนาดนี้เลย เพราะว่าปกติไม่เคยมีใครขี้โมเท่าฉันวาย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 หรือว่าจะให้ผู้ชายไปบวชอปาชิเยอปาติเทเทนาอปาชิยาอปาติเทเทคืออปาติโทอปาติเทเทเทโอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเล่นมุกแต่งตัวให้เสร็จก่อนทุย เอาเป็นผู้ชายอันนี้ได้อยู่ไหมคนเป็นผู้ชายแบบใส่คิ้วอะครับ ใส่คิ้วอะครับทุกคน เป็นผู้ชายใส่คิ้ว ผู้ชายหาชุดสีชมพูยากมากอะ มาต่อไปก็ สุ่มเอาเลยแล้วกัน โอเค เอาอัน ผู้ชายเอาเป็นสีดำเลยแล้วกันนะ ต่อไปเสื้อ ก็ได้นะ จะเป็นสีดำก็ไม่ตรงธีม สีชมพูเข้มก็ได้นะ ก็ได้ มา ต่อไปก็ อันนี้ก็ผู้ชายเกิน ต้องมีผู้ชายอันนี้หรือเปล่า มันก็อันเดิมอีกอะ เอา อันนี้แล้วกันคิดไม่ออกแล้ว ไม่มีอะไรชมพูแล้ว เออแว่นชมพูแป๊ดเลย ใส่แว่นก็ได้นะผู้ชาย โอ้โหหน้าเนิร์ดมาก มันมีร้านเสื้อผ้าผู้ชายอยู่นี่ร้านนี้ร้านนี้ นี่ไงรองเท้าชมพูนี่ไงรองเท้าชมพู มาต่อไปก็ หายากชะมัดเลย เออนี่ไงผู้หญิงคนนี้ใส่สีชมพู เอากางเกงนี้มาเปลี่ยนให้แล้วกัน อันนี้ขอยืมหน่อยนะครับ ต่อไปก็ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ งั้นขอไปเปลี่ยน ผู้ชายพี่คิดออกแค่นี้ผู้ชายยากอยู่นะ ก็คือต้องหาอะไรให้มันเข้าได้ซึ่งมันยากมาก ประมาณนี้แหละ ไป งั้นจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พามาจับมาเรียนบัลเล่ต์ซะเลย ชึบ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  นี่อยู่นี่ ลืมไปว่าผู้หญิงก็มีรองเท้าบัลเล่ต์นี่นะ รองเท้าบัลเล่ต์แถมสวยด้วย เอารองเท้าบัลเล่ต์แล้วกัน <laughs> จะมาเรียนเต้นซะเลย นี่ชมพู ออกไปหน่อยเพื่อน
เอ๊ะจะเป็นไรหนูออกด้วยอ่ะ
<laughs> มา ผู้หญิงต้องเอาเป็นสีนี้แหละ ปิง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 เปรงปิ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 งเปรง ปิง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 เปรงปิงปิงปิงเปรงปิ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 งเปรงงั้นไปก่อนละกันนะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ